การเดินทางครั้งนี้อันตรายอย่างยิ่งเจ้าต้องเตรียมการอย่างรอบคอบ
此行凶险万分，你可做好万全准备。当然，
แน่นอน ทั้งโลกคือกระดานหมาก
天下为棋，
ข้าคือผู้เล่นหมาก
我为棋手。
ฤดูหนาวปีที่ ยี่สิบ ของคังเฉิง รัชทายาทแห่งต้าหลางสิ้นชีวิตที่เขตเหนือ จักรพรรดิแห่งคังเฉิงสิ้นพระชนม์ รัชทายาทองค์ที่สี่แย่งชิงบัลลังก์ รักษาเขตเหนือด้วยความจงรักภักดี ตระกูลฉินที่อยู่มาเป็นเวลาหลายปี กลายเป็นเหยื่อของการต่อสู้ภายในราชสำนัก ตระกูลฉินถูกเนรเทศไปยังปิงโจว ต้องถึงภายในสามเดือน เริ่มต้นการเดินทางด้วยการถูกจำกัด ข้าสวมบทเป็นตัวละครหญิงรองที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในหนังสือ
与他常书中的炮灰女
ผ่านมาแล้วหกเดือน ตัวเอกหญิงในหนังสือถูกวางแผนให้ตกน้ำ
苏州女子设计落水，
แย่งคู่มั่นของข้า
将我的
ยิ่งไปกว่านั้นยังร่วมมือกับร่างเดิม
陆氏伙同原身的前未婚夫谢湛用皇权，让我不得不嫁入，注定让人放弃。
คู่มั่นเก่าของข้าเสียจ้านใช้จักรวรรดิทำให้ข้าต้องแต่งงานเข้าไป ตระกูลฉินที่ถูกกำหนดให้ต้องถูกเนรเทศ แต่ใครจะคิด
多谢凑巧，
ทำให้ข้าได้พบกับ
让我遇到了值得托付终生的禽兽。
ฉินเซิงที่ควรฝากทั้งชีวิต ปัจจุบัน
如今
ข้าถูกเนรเทศไปพร้อมกับตระกูลฉิน
我与秦家一起为，
แต่ข้าจัดการล่วงหน้ามาแล้วหกเดือน
但我提前半年便这里布置，
จึงได้ทำการเตรียมการ ฟ้ากลับไม่เมตตา
苍天不仁，
ต้องการให้เราตกอยู่ในอันตราย
想要置我们于死，
เส้นทางการเนรเทศ
无用之
จึงดูว่าข้าจะทำอย่างไร
便看我如何铁定不公的。
พลิกฟ้าที่ยุติธรรมนี้ เริ่มต้นการเดินทาง ในต้นฉบับ แม่ของตระกูลฉินนั้นอ่อนแอและป่วยอยู่แล้ว
秦母本就体质多，无病途中
เส้นทางการเนรเทศยิ่งไม่อาจทนทาน
更是不堪折磨。
ในที่สุด จากไปด้วยความแค้น พี่ชายของข้ากับสามีฉินเซิง
二哥与我夫君秦胜
แม้จะฝืนทนจนถึงสถานที่เนรเทศแต่ก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก
虽勉强撑到年却元气大伤。
ต่อมาโลกเกิดความวุ่นวายตระกูลฉินถูกบังคับให้ลุกขึ้นสู้
后来天下大乱，秦家被迫起
ฉินเซิงกล้าหาญและเก่งกาจในการรบ
秦胜骁勇善战，
สร้างฐานอำนาจให้กับตระกูลฉิน
为秦家打下半壁江山，
แต่สุดท้ายก็หมดแรงและแสง
却终究一之力，
ไม่สามารถรอให้พี่ชายขึ้นครองบัลลังก์
未能等到大哥登基，便英年早逝。
จึงจากไปในวัยหนุ่ม และฉินเหิงขึ้นเป็นจักรพรรดิได้เพียงสามปี
而秦恒称帝不过三年，
ก็จากไปเช่นกัน
也就
หากย้อนกลับไป
追根溯
ทั้งหมดล้วนมาจากเส้นทางการเนรเทศนี้
皆是这流放之路
ทำให้พลังของบุตรหลานตระกูลฉินหมดสิ้น
耗尽秦家儿女的精气，给他们的根基。
ทำลายหลักฐานของพวกเขา เมื่อข้ามาที่นี่แล้ว
既然我来，我定会保秦家
ข้าจะปกป้องตระกูลฉินอย่างแน่นอน ให้ถึงปิงโจวอย่างปลอดภัย
平安。
เดินเร็วๆ ถึงศาลาสิบลี้ข้างหน้า ก็จะได้พักผ่อนแล้ว หยุด เจ้าอย่าสื่อ ท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ไทเฮาสั่งให้ข้ารออยู่ที่นี่ เพื่อรับตำแหน่งเป็นผู้ควบคุมการส่งตัวครั้งนี้ สวิยาสื่อ ท่านถูกลดตำแหน่งเป็นรองผู้ควบคุม พระราชโองการของไทเฮา คนของตระกูลฉินรับพระราชโองการ คนในตระกูลฉินปกป้องชายแดนไม่สำเร็จ ก่อนออกเดินทาง เพิ่มโทษอีก ยี่สิบ ครั้ง เพื่อเป็นการเตือนสติ ผู้หญิงในตระกูลฉิน ยืนดูการลงโทษ ก็มาแล้วจริงๆ
果然来。
ข้าตระกูลฉินปกป้องชายแดนมาตลอด
秦家世代守卫边疆，
สามีของข้าทุ่มเทชีวิต
夫君
ยึดราชสำนักของชางหู
舍命打下羌胡王庭，
ตายในการรบ
战死沙场。
อะไรคือการปกป้องที่ไม่ดี
什么是武力？
ชัดเจนว่าเป็นคำกล่าวหาที่ไม่มีมูล
是诬陷之言。
กล้าหาญเกินไป อาลี พวกเจ้ากล้าลงโทษโดยพลการหรือ ต้องการใส่ร้าย จะมีข้อแก้ตัวอะไร พวกเจ้าต้องการขัดคำสั่งหรือ คนมา จับไป คุกเข่า ให้ข้าตี แตง จักรพรรดิไร้ธรรม ไทเฮาใจร้าย ข้าราชการที่ซื่อสัตย์และนายพลกลับต้องถูกใส่ร้ายและดูหมิ่น ราชวงศ์ซ่งนี้ควรลงจากตำแหน่งได้แล้ว หยุด ยี่สิบครั้งก็เพียงพอแล้ว ลู่ซ่งอาลี ไม่เคารพผู้ใหญ่ คำพูดบ้าคลั่ง และเมิดกฎในวังหลายครั้ง สำนักงาน ไทเฮามีพระคุณ เพิ่มโทษอีกสิบครั้ง สวมเสื้อผ้าบางในการลงโทษ ห้ามล่าช้า ขึ้น หลบไป ข้าราชการผู้กระทำผิดฉินเซิง เจ้าต้องการกบฏหรือไม่ สามีภรรยาเป็นหนึ่งเดียว หากภรรยามีความผิด ควรให้สามีรับโทษแทน ไม่รู้จักชีวิตและความตาย เจ้ารู้ไหมว่าการต่อต้านคำสั่งอย่างเปิดเผย เป็นความผิดอะไร ฉินเซิงไม่กล้าต่อต้านคำสั่ง กฎหมายใหญ่หลี่ เล่มที่เจ็ดข้อที่สาม สามีสามารถรับโทษแทนภรรยาได้ เพียงแค่เพิ่มโทษอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้ายินดีที่จะรับโทษอีกสิบสามครั้ง ขอให้ท่านช่วยเหลือ เซิงเอ๋อ ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น ข้าผิวหนาเนื้อแข็ง ไม่มีปัญหา ไม่ต้องกังวล ดี ถ้าเจ้าต้องการทำตัวเป็นฮีโร่ งั้นข้าจะช่วยเจ้าทำตามที่ต้องการ คนมา ลงโทษ หลบไป มา ชายหนุ่มในตระกูลฉินกล้าหาญและเก่งการรบ การอยู่ห่างจากเมืองหลวงคือการให้มังกรลงทะเล ลงมือหนักเกินไป หากไม่รักษาทันเวลา กลัวว่าจะมีอันตรายถึงชีวิต ข้าไม่เป็นไร อย่ากังวล ทำอะไรอยู่ ทำตัวชักช้า ด้วยความเร็วแบบนี้ของพวกเจ้า เมื่อไหร่เราจะถึงปิงโจว ตระกูลฉินล้วนเป็นทหาร
秦家皆是武将，
ปกป้องชายแดนมาหลายปี
守卫边疆多年，
หากออกจากฉางอัน
若是一出场来一命呜呼，
ก็จะถึงแก่ชีวิต เจ้านายของเจ้าที่บ้าน
你家主子
จะถูกประชาชนทั้งหลายรังเกียจ
是会受万民唾弃的。
เจ้ากล้าหาญเกินไป เหยียน เจ้าทายสิ
你猜，
ตอนนั้นเจ้าจะเป็นอย่างไร
到时候你会怎么样？
นี่คือยาหยุดเลือดและบรรเทาอาการปวด
这是止血镇痛、
ยาลดความร้อนและรักษาแผล
清热眼疮的。
ที่แท้เจ้ามีการเตรียมการไว้ก่อนแล้ว ยังมีอีกไหม สามารถแบ่งให้พี่ชายและสามีของเจ้าบ้างได้ไหม
放心，
สบายใจเถอะ ตอนนั้นถ้ามีโอกาสฉันจะ
到时候有机会我就。
หยุนเหนียงหยุนเหนียง น้องสะใภ้ เป็นอย่างไรบ้าง หยุนเหนียง ไม่มีอะไรใช่ไหม ดีมาก สามีสะใภ้เพิ่งคลอด
三嫂刚生产完，便被下了大狱，
ก็ถูกส่งเข้าคุกใหญ่ หลังคลอดมีอาการเลือดและพลังงานอ่อนแอ
产后气血两虚，
มีอาการอุดตันในเส้นเลือด
厥阴经有瘀滞之症。
แล้วจะทำอย่างไรดี
怎么办呢？
เจ้าสิ เหมือนกับคนที่ถูกเนรเทศแบบนี้ ชีวิตไม่ดีโทษใครได้ล่ะ เดินด้วยการใส่โซ่
外家行走
เดินช้ามากจริงๆ
实在走得太慢了，
ถ้าสามารถเอา
若能将我夫君和哥哥们的枷锁都取下来，大家也能走得快一些。
โซ่ของสามีและพี่ชาย ออกทั้งหมด ทุกคนก็จะเดินได้เร็วขึ้น ให้สามีของฉันอุ้มสามีสะใภ้จะไม่ทำให้การเดินทางล่าช้า
给我三哥背着三嫂，就耽误行程。
ถ้าหากไม่สบายใจ
若是不放心，可以白天摘了，
สามารถถอดในตอนกลางวัน แล้วใส่กลับในตอนกลางคืน
晚上再戴上。
เจ้าอย่าสื่อ ฉันเห็นว่าน่าจะได้ ออกเดินทางจากฉางอันให้เร็วหน่อย จะได้ทำงานให้เสร็จและส่งให้เรียบร้อย ได้ปลดพวกเขาออกเถอะ เอายาให้สามพี่ชาย เธอให้ฉันกินอะไร ยาที่อาลีเตรียมไว้ ฉันเพิ่งตรวจสอบมา ยาแก้ปวดมีประสิทธิภาพดีมาก ขอบคุณน้องสะใภ้ที่หก เสร็จแล้วออกเดินทาง แผลจากการตียังเจ็บอยู่ไหม
别伤，还疼吗？
ไม่เจ็บเลย ยาของเธอดีมาก แค่เธอเอาเงินให้กับเจ้าหลงหมดแล้ว ทำให้เขาได้ประโยชน์ พ่อฉันให้แบบลับๆตอนที่เรายัดเงิน
我爹偷偷给我们塞银子的时候，肯定
พวกเขาต้องเห็นแน่ เมื่อเงินถูกเปิดเผย
还一路白
ถ้าทิ้งไว้ในตัวก็เป็นภัย
留在身上就是祸害。
ไม่เป็นไร
没事，
ฉันยังมีการเตรียมการอื่นๆ
我还有别的准备。
มาพักกันสักหน่อยเถอะ ไปกันเถอะ ช้าหน่อยนะ อาลี สามสะใภ้เธอ แม่
娘，让三嫂给孩子喂奶吧。
ให้สามสะใภ้ให้นมลูกเถอะ แต่หยุนเหนียงยังสลบอยู่
可芸娘还昏迷着呢。
เราจะย้ายสามสะใภ้ไปหลังหิน
我们把三嫂锁到石头后面，她吓吓孩子，说不定就醒了。
เธอเป็นห่วงลูก บางทีเธออาจจะตื่นขึ้นมา ดี ฉันจะอุ้มเธอไป ทำอะไร เด็กน้อยร้องให้เสียงดังมาก
孩子哭得太厉害了，
เราลองดูว่าจะทำได้ไหม
我们想试试能不能给孩子先喂奶。
ให้เด็กกินนมก่อน ร้องให้จนรำคาญ ไปเถอะไปเถอะ ยาแก้ปวดที่อาลีเตรียมไว้ ข้าลองมาแล้ว ใช้งานได้ดีมาก
娘啊，头低下。
แม่ หัวต่ำลง
嗯。
ข้าจะให้สามฉีดยาก่อนเปิดเส้นและกระตุ้นเลือด
给三嫂加吃，疏通经脉气血，
แล้วเสริมด้วยยา
再辅以培元丹，
ไม่กระทบต่อการให้นมของสาม
不影响三嫂喂乳，
ยังช่วยปรับสมดุลเลือดได้
也可以调理气血。
ดี โอ้ตื่นแล้วตื่นแล้ว หยุนเหนียงหยุนเหนียง ดีมากตื่นแล้ว เจ้าตื่นแล้ว ต้องขอบคุณน้องสะใภ้ที่ช่วยเจ้า ทุกคนคือครอบครัวเดียวกัน
大家都是一家人，三哥三嫂不必客气，
สามพี่น้องไม่ต้องเกรงใจ รอให้สามพักสักครู่
待三嫂一会儿
ก็สามารถให้นมเด็กได้แล้ว
就可以喂孩子了。
ดี
谢谢。
ขอบคุณน้องสะใภ้สาม เจ้าทำยาไว้ในเข็มกลัด
三嫂，给三嫂一粒培元丹，
ทานวันละเม็ด
每日服上一颗，可以养气血。
จะช่วยบำรุงเลือด พวกเจ้าดูแลเธอให้ดี ข้าได้หาทางให้ยากับพี่ใหญ่แล้ว ยังเจ็บอยู่ไหม ไม่มีอะไรไม่เจ็บ ได้แล้วถึงเวลาที่จะออกเดินทาง เรียกพวกเขาไป แย่แล้ว เจ้าของเดิมนั้นมีอาการเย็นในมดลูกและร่างกายอ่อนแอ
糟了，原主本就宫寒体
ตอนนี้อากาศชื้นและหนาวเย็น
如今湿冷
กลัวว่าจะมีอาการปวดประจำเดือน
是要痛经发作，
ชีวิตนี้ยังไม่เท่าตาย
生不如死。
เกิดอะไรขึ้น หัวเราะอะไรอยู่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉัน
我
น้ำดอกทานตะวันมาแล้ว
没说的。
อดทนอีกนิด เดินไปข้างหน้าอีกสองสามลี้จะมีบ้านร้าง คืนนี้เราจะนอนที่นั่น ขึ้นมาเถอะฉันจะแบกเธอ แต่บาดแผลของเธอ
可是我的伤。
ไม่เป็นไร ขึ้นมาเถอะ เด็กหนุ่มมีอารมณ์ร้อนแรง
少年有气温，
อุณหภูมิของเขาทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นจากอาการปวดท้อง
他的体温让我腹痛都好了些。
แบกฉันเดินไปสามสี่ลี้
他带我走了三四里，
อาเซิงกลับไม่หน้าแดงและไม่หอบเลย
阿胜竟脸不红气不喘。
อาลี ดื่มน้ำร้อนสักถ้วย
喝碗热水，
ขอบคุณแม่
谢谢你啊。
หยุนเหนียง
芸娘，
ทำให้ร่างกายอบอุ่น
我暖身，谢谢娘。
ขอบคุณแม่ ถ้ามีซุปไก่สักถ้วยก็ดี
要是能有碗鸡汤，
จะได้บำรุงพวกเธอสักหน่อย
你们补补就好。是吗？
ซึ่งเออเธอจะไปไหน
你要去哪儿啊？
ฉันจะออกไปเดินเล่น
出去转转，
ดูว่าจะมีไก่ป่าหรือเปล่าเธอจะโง่ไปไหม
看有没有野鸡。
别傻不傻？
ในช่วงเวลานี้แถวนี้ไก่ป่ามาจากไหนไก่ป่าก็ไม่มีขน
这时节这附近哪来的野鸡？野鸡毛都没有。
จริงๆแล้วซุปปลาก็ได้
鱼汤也可以的。
ปลา
鱼
แม่
娘，
อย่าพูดแบบนี้เลย
这周围没有河没有湖，哪来的鱼？
รอบๆนี้ไม่มีแม่น้ำไม่มีทะเลสาบ ปลาเอามาจากไหน
你还不如指望天上掉下个大雁鸽子
ท่านยังไม่ควรหวัง นกห่านใหญ่ตกลงมาจากฟ้า ต้มซุปให้หลานชายหลานสาวดื่มนะนกห่านใหญ่
炖汤都有点味道。
大雁鸽子。
ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ จะพูดถึงนกห่านใหญ่ทำไม
听什么大雁鸽子，
ทำให้ใจของน้องหกหวั่นไหว
把小六的心都说一下。
อย่ามองเลย
别看了，
ตอนนี้มีที่ไหน
这个时候哪有什么大雁鸽子？
นกห่านใหญ่ไหนกัน ถึงจะมี
就算有，
คุณไม่มีธนูจะทำยังไง
你又没有弓弩呢。
น้องหกทำได้ดีนะ
小六，行啊，
อยากกินนกห่าน
想吃大雁，大雁就给你投怀送抱，
นกห่านก็จะเข้ามาหาคุณ นี่คงเป็นนกห่านตัวเมียใช่ไหม
这怕是只母雁吧？
หรือว่านี่คือ
莫非这就是传说中的吉利一？
ร่างกายของปลาคาร์ฟตามตำนาน สวิยาสื่อจะจัดการให้เรียบร้อย
你给我收拾好了，分你们一半啊！
จะแบ่งให้พวกคุณครึ่งหนึ่งนะ นั่นดีเลยรีบไปเอาหม้อเหล็กยืมให้ตระกูลฉินหนึ่งใบไปไปมามาเร็ว ไปมีนกห่านกินแล้ว หอมจริงๆ นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้กินเนื้อใช่แล้ว พี่น้องนกห่านนี่อร่อยจริงๆซุปนี้อร่อยมาก พี่น้องอย่ากินอีกเลยให้ใส่กุญแจมือพวกเขาเลย ไปเถอะดีเมื่อกี้ห่านตัวใหญ่ดูเหมือนจะกินเธอ ยกชามขึ้นมากินเนื้อวางชามแล้วด่าคุณแม่สุนัขตัวนี้ มาเถอะ ไปแล้ว โชคดี ขึ้นมาเถอะ
上来吧。
ฉันดีขึ้นมากแล้ว
多了，
ป้าตัวน้อยสามารถเดินเองได้
能自己走。小婶婶能自己走，
พวกเราก็ทำได้พี่ชายพี่สาวก็ทำได้
姐姐能，我也能。
ฉันก็ทำได้ รอจนพวกเธอเดินไม่ไหวพ่อจะอุ้มพวกเธอไป เด็กๆในตระกูลฉินนี่เข้าใจเรื่องราวจริงๆ
真是懂事，
ประสบกับเหตุการณ์แบบนี้แต่กลับไม่ร้องไห้ไม่ส่งเสียงออกเดินทางเถอะ
再红这样的病。
ไปเถอะไปแล้ว ยูเอ๋อ
玉儿，
เธอเป็นอะไรไปยูเอ๋อ
你怎么了？玉儿，
คุณยายฉันกระหายน้ำมาก
祖母，我好渴啊！
ยูเอ๋อ ยูเอ๋อ จะทำยังไงดีอากาศแห้งแล้ง
这好脏，
นี่คือการไม่ได้ดื่มน้ำเป็นเวลานาน
长时间没喝水，喝水。
ขาดน้ำแล้ว แล้วเกิดอะไรขึ้นอีกสวิยาสื่อขอให้ช่วยให้น้ำดื่มหน่อยลูกของฉันขาดน้ำและกระหายน้ำอ้าไม่ได้ น้ำของเรายังไม่พอให้ดื่มเลยจะให้พวกเธอได้ยังไงให้พวกผู้ต้องขังเหล่านี้ได้อย่างไรเมื่อพวกเธอยังอยู่ที่ตระกูลฉินแห่งฮ่องเต้ปิงซีฉันขอประนามเธอแต่ฉันเห็นว่าเธอเพื่อความรักที่มีต่อลูกชายคุณคุกเข่าลงโขกหัวสามครั้งเรียกข้าอีกครั้งท่านเจ้าอยู่ที่นี่ข้าอาจจะอารมณ์ดี จะให้คุณดื่มน้ำสักหน่อย สำนักงาน คนที่สนับสนุนข้าก็ต้องมาแล้ว
我的后事你该来了。
ดูเหมือนว่าก็ไม่ใช่ว่าจะรีบช่วยลูกชายขนาดนั้นผู้ถูกเนรเทศคือชีวิตที่ไร้ค่าบนเส้นทางการเนรเทศตายไปไม่กี่คนก็เป็นเรื่องปกติถ้าเด็กคนนั้นไม่ตายก็อุ้มขึ้นมาให้ข้าเดินทาง น้องชายคนที่สามข้าจะมารับอยู่เอ๋อข้างหน้ามีน้ำแล้ว ท่านคือจินเสี่ยวเจียงหรือไม่ หยุดหยุดหยุด ท่านคือจินเสี่ยวเจียงหรือไม่อาค่า ต้นปีที่แล้วพวกเราขนส่งผ่านเขตเหนือถูกชาวเฉียงฮูโจมตีเว้ยท่านคือจินเสี่ยวเจียงนำทหารตีคืนชาวเฉียงฮูช่วยชีวิตพวกเราในสำนักงานขนส่งทรัพย์สินและชีวิตท่านคือผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตเรา จริงหรือดีดีดี
还好，你的救命恩人现在需要水，
ผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตคุณ ตอนนี้ต้องการน้ำ มีน้ำไหม
有水吗？
มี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 เอาน้ำมาเถอะ ขอบคุณ
谢谢。
เร็ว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 เว้ยสำนักงานที่แปลก มีความหวังแล้ว เสร็จแล้วราชสำนักส่งตัวผู้ต้องโทษคนที่ไม่เกี่ยวข้องหลีกทาง โอ้นี่ไม่ใช่ของเมืองเป่าติงเหรอเจ้าอย่าซื้อที่เจ้าใช่ไหมท่านคือฉันเองหยางเหวยจากสำนักส่งของหยางเราเคยมีธุรกิจร่วมกันท่านลืมไปแล้วเหรอครับท่านคือหยางหัวใช่ไหมท่านนี่คือเรากำลังส่งของไปยังเลอหลางจวินพวกท่านจะไปไหนเลอหลางจวินผ่านปิงโจวบังเอิญจังเลยนะ ราชสำนักส่งตัวผู้ต้องโทษท่านน่าควรจะถามน้อยลงหน่อยอ่าเข้าใจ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 งั้นพวกท่านเดินช้าๆนะเราขอไปก่อนนะ ครับหลบไป ไปกันเถอะ วันนี้ถือว่าพวกผู้ต้องโทษโชคดีนะ ครั้งหน้าคงไม่มีโอกาสดีๆแบบนี้อีกแล้ว รีบให้ฉันเก็บของเตรียมตัวออกเดินทาง ลุงหกทำได้ดีนะ ท่านเมื่อไหร่ถึงได้เป็นผู้ช่วยชีวิตของคนอื่น นี่คือแผนสำรองของเธอใช่ไหม